แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ศูนย์รวมไม้ดอกไม้ประดับ ซอยช้าง จังหวัดนนทบุรี เป็นศูนย์รวมพันไม้ในพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ มีร้านค้ามากกว่า เก้าสิบ ร้าน จำหน่ายทั้งพันไม้ อุปกรณ์การเกษตร สามารถขับรถผ่านชม เดินเที่ยวชมเพื่อความเพลิดเพลิน หรือจะเลือกซื้อสินค้าด้านการตกแต่งสวนได้อย่างครบวงจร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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรั้วเกษตรนนท์
รอบรั้วเกษตรนนนนนน
รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร
ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริม
แล้ววันนี้เราจะพากันทุกท่านไปที่ไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปชมสวนไม้ด่างราคาแพงที่จังหวัดนนทบุรีกันค่ะ ไปกันเลยไหมคะน้องก๊อฟ
ไปค่ะจับมือเฮ้ย แล้วเรามาอยู่กันที่ไหนครับพี่ลุง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยช้างนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปดูกันเลยไหมคะน้องก๊อฟ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่นะ
สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านของพี่นัทนะคะ ขอเชิญพี่นัทแนะนำตัวต่อท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับเอ่อชื่อนัทนะครับ เมื่อโควิดรอบที่สองครับก็อ่าก็ก็เหมือนเหมือนตอนเราตกงานนะเนาะแล้วเราก็เลยเข้ามาทำต้นไม้เล่นดูสนุกดี
แล้วพี่นัทนะครับทำต้นไม้อะไรบ้างครับ
ตอนนี้ทำเน้นเป็นต้นไม้กระแส ต้นไม้กระแสแล้วก็มีต้นไม้ด่างด้วย อย่างต้นไม้กระแสตอนนี้ก็น่าจะเป็นพวก อ่าอย่างก่อนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเงินไหลเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นพวกอ่าบอนบอน
ตอนนี้นะคะไม้ด่างก็กระแสกำลังมาแรงเนาะก็อยากจะทราบว่าที่ร้านของพี่เนี่ย
ใช่
ต้นที่แบบเด็ดๆราคาแบบ
อืม
ที่สุดเลยเท่าไหร่
สุดๆเลยเนี่ย เท่าไหร่
ตอนนี้ณตอนนี้ใช่ไหมก็น่าจะมีมูลค่าอยู่น่าจะประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับน่าจะ
หนึ่งแสนบาท
ก็เดี๋ยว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 พาไปดูกันได้เป็น
โอเคเดี๋ยวเราให้พี่นัทพาชมสวนก่อนค่ะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาชม อ่าต้นไม้ต้นละประมาณแสนหนึ่งของที่สวนนะครับ
โอ้โห
ไป
อันไหนคะพี่ต้นละแสนที่ว่า
ต้น น่าจะต้นนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้โคโลคาเซียโมฮิโต
โมฮิโต
ใช้่
ลักษณะนี้มันเป็นยังไงอะคะ
ลักษณะเขาจะมีความ เป็นลายเป็นอ่า ออก เนี่ยครับสีดำแล้วก็มันมันจะมัน มันจะมีลายของเขาเฉพาะตัวครับยิ่งสีดำเยอะตรงเนี้ยครับ
อืม
ยิ่งดำเยอะยิ่งเขาว่ากันนะเออว่ามันจะ
ยิ่งแพง
ยิ่งสวยอะครับประมาณนั้น
เราจะดูได้ยังไงครับว่าต้นไหนสมบูรณ์มากสมบูรณ์น้อยอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ดูจากจากจากลักษณะของความ ตั้งของใบอ่าแผลมีไหมอย่างเงี้ยแผลแผล สำสำหรับเราก็คิดว่ามัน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 มีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างวิธีดูแลรักษาพวกต้นไม้พวกโรคแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ที่สวนมีวิธีทำยังไงบ้างอะคะ
จ้ะ ก็พยายามจะมาตอนเช้าๆนะมานั่งเล็งหนอน
เล็งนอน
นะมานั่งพลิกใบดูอย่างเงี้ยก็
<laughs> อ๋อ
ประมาณนั้นนะครับว่าเออเนาะ
อ๋อมันจะไข่ไว้
มีหนอนเข้าไหมเราจะสังเกตได้จากที่ใบถ้าใบมันแหว่งเนี่ยนิดนึงเนี่ยมันก็
ค่ะ เริ่มมาแล้ว
เราก็ต้องสังเกตดูครับอ่าประมาณนั้น
เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นนี้กันนะคะ ชื่ออะไรคะพี่
ต้น Philodendron splend splendid ครับ
จะเป็นดิดนะคะ
จ้า
แล้ววัสดุอะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์
ก็อุปกรณ์ก็คือวัสดุปลูกวัสดุปลูกอันนี้ที่เราผสมไปแล้วเรียบร้อย ก็จะมีพวกมะพร้าวสับเล็กมีเพอร์ไลท์มี หินภูเขาไฟ แล้วก็ขุยมะพร้าวประมาณนี้ไม่ใช่ดินเลยสำหรับ
อ๋อไม่ต้องใช้ดินเลย
ฟิโล ได้จากสำหรับฟิโลเดนดอนจ้ะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มทำการขยาย
วันนี้เราทำให้ดูหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
อ่าก็สำหรับที่จะตัดนี่ก็คือก็มีมีมีดกรรไกรก็ได้แล้วแต่เราสะดวกแบบไหนก็ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์แล้วเรียบร้อยอ่าโอเคก็ตัด ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้อ่าของที่ทำนี่ก็คือที่พี่ทำนี่ก็คืออ่าจะประมาณสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
เว้นไว้ตรงนี้ไว้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วข้างล่าง อ่าฮะก็ตัด
นี่คืออะไรเอ่ยก็ตัดเลย ชื่อ ครับ ตัดเสร็จเรียบร้อย อ่ะปักไว้
ปูนแดง
อืมอันนี้ทาเพื่ออะไรอะคะพี่
ทา ให้แผลแห้งครับไม่ลดการเน่า
อืมตัดไว้
กิ่งที่เราตัดไว้แล้วก็ทาที่ต้นแม่เขาด้วย
อืม
ต่อต่อเขาเรียกต่อแม่เขา
โอเค
เพื่อไม่ให้เน่าทั้งคู่ครับอ่าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่วัสดุปลูกเข้าไปเลย ใส่เข้าไป
ได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาไปปุ๊บประมาณนี้แล้วกัน เสียบปากเข้าไป ปุ๊บ เข้าไปให้ให้ให้พอให้พอ
ไม่ไม่ต้องแน่นมากนะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องแน่นมากครับรอ
อืม ประมาณประมาณกี่อาทิตย์นะคะรากมันถึงจะออก
อ๋อปกปกติไม้ก็น่าจะประมาณ อ่าหนึ่งเดือนครับรากเดินเต็มที่เต็มก็
เต็มกระถาง
เดินเดินเดินเราสังเกตจากจาก ต้นเขาเขาจะตั้งใบเขาจะตั้งเขาจะมีความสดชื่นนะครับอ่าแล้วก็หรือไม่ก็ดูดูดูจากก้นกระถางได้ถ้า
ค่ะ
เขามีรากโผล่มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือรากเดินดีแล้วแน่นอนชัวร์อันนี้ชัวร์ขายได้ของ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับท่านเกษตรอำเภอเมืองนะครับอยากให้ท่านเกษตรอำเภอเมืองนะครับและแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในซอยช้างเชิงเกษตรของเราด้วยครับ
ค่ะ ในซอยช้างนะคะ นอกจากสวนพี่นัทแล้วนะคะ ก็ยังมีร้านอื่นๆนะคะ ที่น่าสนใจนะคะอ่า ที่แรกนะคะก็จะเป็นสวนผุษชาวลัยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะคะ ในการปลูกเฟิร์นนะคะ จะมีเฟิร์นชนิดต่างๆนะคะ ที่จะให้ความรู้สามารถติดต่อมาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะคะ มาเป็นคณะมาเป็นกลุ่มเป็นหมู่ได้นะคะอ่านักเรียนนักศึกษาสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ รวมถึงมีเอ่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของเครื่องมือการเกษตรนะคะ เป็นเครื่องมือโบราณนะคะ สมัยต่างๆ แล้วก็มีวัตถุโบราณสมัย โบราณต่างๆที่ให้เราสามารถเข้าชมได้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งในซอยช้างนะคะ แล้วก็สวนไม้ไทยนะคะ สวนไม้ผล แล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆหลายๆร้านนะคะ ที่มีสถานที่ให้เราไปเข้าไปนั่งถ่ายภาพกันเป็น จุดเช็คอินได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับสำหรับความรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดนนทบุรีนะครับ เราขอขอบคุณท่านเกษตรอำเภอเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่นัทนะครับ ที่ได้เปิดร้านเปิดสวนให้เรามาเยี่ยมชมวันนี้ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กับรายการรอบรั้วเกษตรนนท์
รอบรั้วเกษตรนนท์